เก็บเงินสำรองเป็นทองได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบให้นะ หลายคนคงรู้แล้วว่าเราควรมีเงินสำรองฉุกเฉินเผื่อเอาไว้ ในตอนที่เกิดเหตุไม่คาดฝันน่ะ เงินก้อนนี้จะมาช่วยให้เราพ้นวิกฤตไปได้โดยไม่เจ็บมาก ซึ่งเงินสำรองฉุกเฉินนี้เองเราควรเก็บเอาไว้ในรูปแบบของสินทรัพย์สภาพคล่อง คำถามคือแล้วเก็บเป็นทองได้ไหม ต้องใช้เมื่อไหร่ก็ถอดไปขายได้คล่องมือ ก่อนอื่นเรามาดูนิยามมันก่อนนะ สินทรัพย์สภาพคล่องมีคุณสมบัติสำคัญอยู่สองอย่างก็คือ หนึ่ง สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ง่ายและสามารถนำไปจับจ่ายได้ทันที และ สอง ราคาต้องไม่ผันผวน มูลค่าต้องไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมาก ทองสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่าย อยากขายเมื่อไหร่ก็ขายได้เลย แต่ตอนขายจะได้เงินเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่าราคาในตอนนั้นเป็นยังไง ช่วงทองขึ้นก็ขายได้เงินเยอะ ช่วงทองลงก็ขายได้เงินน้อย ดังนั้นทองมีสภาพคล่องสูงก็จริงนะ แต่ว่ายังไม่จัดว่าเป็นสินทรัพย์สภาพคล่อง เขาขายว่าเป็นสินทรัพย์ลงทุนที่ช่วยต้านเงินเฟ้อ และเราคาดหวังผลตอบแทนจากมันได้ซะมากกว่า สรุปแล้วทองอาจไม่เหมาะจะเก็บเป็นเงินสำรองฉุกเฉินนะ ถ้าวางแผนได้เราเก็บไว้ในบัญชีเงินฝากธนาคาร เงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัล หรือว่าในกองทุนรวมตลาดเงินจะเหมาะกว่า แต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่อะเก็บเงินไม่ได้สักที เห็นเงินแล้วก็อยากเอามาใช้หมด ใครสบายใจจะเก็บเป็นทองก็ไม่ว่ากันนะ แต่ต้องเข้าใจว่าตอนที่ขายออกไปราคาอาจจะเพี้ยนจากที่เราวางแผนไว้ก็ได้นะ สิ่งสำคัญคือขอให้พยายามเก็บเป็นเงินสดเงินฝากด้วยอีกส่วนหนึ่งก็แล้วกันนะ และถ้าใครที่ไม่อยากพลาดเกร็ดความรู้เรื่องการเงินดีๆก็กดติดตาม Avenger Planner ไว้ก่อนเลยนะ แล้วการเงินของทุกคนจะต้องดีขึ้นแน่นอน